สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้อยอยู่กับคุณลุงอะไรคะ
ชนะ
คุณลุงชนะอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่จ๊ะ
142
จ้ะ หมู่
12
ตำบล
ตลุกดู
ค่ะ อำเภอทับทันเนาะ
อำเภอทับทัน
จังหวัดอะไรนะคะ
อุทัยธานี
ค่ะ ลุงนะ วันเนี้ยทำไมลุงนะถึงสั่งฮอร์โมนน้อยต่อคะ
เพราะมันดกดี
มันดกดีใช่ไหม
มันดก
ปีที่แล้วลุงได้เท่าไหร่คะ
ปีที่แล้วได้ 170,000
170,000 พื้นที่กี่ไร่คะเนี่ย
10 กว่าไร่
พื้นที่ 10 กว่าไร่ได้ 170,000 เนาะ 170,000
เน่า มันเน่าข้างล่างด้วย
โอ้ มันเน่า มันเน่าข้างล่างด้วย
ข้างล่างมันเน่าอะ ที่ช่วงล่างอะ มันเน่าซะ
พื้นที่ทั้งหมดนี่กี่ไร่
ทั้งพื้นที่ที่ทำมันนี่ก็ 12 ไร่
12 ไร่ได้ 170,000
170,000
ถ้าไม่ติดที่มันเน่าได้ดีกว่านี้อีก
ก็ได้เยอะกว่านี้ไปอีก
โอ้โห สุดยอด แขกตะลึงไหม
แขกยังบอก โอ้โห ใช้อะไรถึงดกขนาดนี้ว่า
ใช่ไหม
ก็บอกเขาไปนะ
จ้ะ
ก็น้อยนาโนนี่นะวะ
<laughs> เขารู้จักน้อยนาโนด้วยใช่ไหม ใช่แขกเซตเดียวกับเสี่ยเต่าไหมคะ
คนละชุด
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 แต่รู้จักน้อยด้วย
รู้จัก
โอ้ย ดีใจ ดีใจ อันนี้นะคะ อันนี้งวดนี้ลุงฉีดของน้อยไปกี่ครั้งคะเนี่ย
ชุดนี้ฉีดไปครั้งเดียว
ฉีดไปครั้งเดียว
ครั้งเดียว
โห ไปดำขนาดนี้เลยเนาะ ทั้งเขียวทั้งดำเลยเนาะ
ครั้งเดียว ยังจะฉีดต่ออีกไง ถึงต้องสั่งยานี่นะ
จ้า อันนี้ลุงถือไม้ข้อเท้าแล้วนะ
<laughs>
แต่ว่านั่งห้องเต้ทำเอาใช่ไหม
ห้องเต้
เออ อันนี้เป็นร่องเวทนะคะ เออ ถ้ามีคนไม่เชื่อเนี่ย มาหาลุงได้ไหม
ได้เลย ได้
ลุงอยู่ที่ไหนคะ
นะ
ลุงอยู่ที่ไหน บอกบ้านเลขที่มาอีกทีนึง
บ้านเลขที่ 142 น่ะ
142 หมู่อะไร
12
จ้ะ
ตลุกดู
ค่ะ อำเภอ
อำเภอทับทัน
จังหวัด
จังหวัดอุทัยธานี
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวโทรหาน้อยนาโนนะ
ได้เลย
เบอร์โทรน้อยนาโนนะคะ 0612686365 ย้ำนะคะ 0612686365 นะคะ ที่ไม่ได้ให้ลุงเบอร์ลุงเพราะอะไรคะ ลุงจำเบอร์ตัวเองไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวน้อยพามาแล้วกัน <laughs> โอเค ขอบคุณทุกคนค่ะ ใบสวย
ไม่ได้
จำบ่ได้